สันหลังอะไรนะ เอ้ยโดนแล้ว
โดนไหม
เฮ้ยไม่รู้
ทำไมม้วนอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้กระอักเลย สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผม แสงแรกของเช้าเช้าอย่างนี้นะครับผมเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับนี่ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าซุ่มเสียงยังไม่มานะครับผม ออกมาดูปลาครับผมฟ้าหลังฝนครับสองสามวันมานี้ก็ฝนตกนะครับฝนตก น้ำที่ห้วยวังนองครับ หมายใกล้บ้านของผมนะครับก็ขึ้นนะครับ ก็มาเฝ้ามาดูกันสองสามวันแล้วแหละครับ ก็ยังไม่ได้ตัวครับก็มีได้ปลาแรดไปวันนั้นนั่นแหละครับแล้วก็ มีปลาตองกายขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมาช่วงเช้าๆครับนี่ฮะนี่ฮะปลาขึ้นนะครับ ด้านหลังผมเดี๋ยวผมให้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูวิวนะครับผมบรรยากาศที่นี่นะครับ สำหรับน้าๆที่อยากจะมายิงที่หมายนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำหมายนะครับ หมายที่นี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชื่อว่าห้วยวังนอนครับจะมีเขตที่ห้ามเข้าไปนะครับ ดูจากฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งปทุมนี้ จะเห็นศาลานี้นะครับตรงนี้จะเป็นหน้าวัดตรงนั้นจะเป็นแนวสะพานนะครับ ก่อนถึงศาลานี้จะมีบันไดลงไปนะครับ เขตนี้ก็ห้ามลงไปนะครับ ก็เป็นวังปลานะครับแต่ก็มีบางคนไม่รู้เรื่องก็ลงไปอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับบางคนก็ไม่รู้บางคนรู้แต่ก็ยังทำแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นร้านจิ้มจุ่มเยอะๆนะครับถ้าใครเคยเคยมานะครับ ตั้งแต่แนวที่จอดรถมอไซค์ลงไปหาแนวสะพานนะครับ ก็ห้ามนะครับผมนอกนอกจากนั้นก็เป็นถนนรอบห้วยไปนี่ครับเจ็ดกิโลเมตรนะครับ โค้งกลับมาหาตรงผมยืนนี่เจ็ดกิโลเมตรนะครับ ยิงได้หมดนะครับผม เผื่อนะนะหลายหลายคนอยากมานะครับผม โอ้โห ก็เร็วเกิน ป๋าสวัสดีครับหมานไหมครับ ใช่ครับ มาได้จะชั่วโมงนึงแล้วมั้งครับตั้งแต่หกโมงอ่ะ ป่าออกซ้าย โอ้โห โอ้โห โดนไหม นั่นไงป๋า วิ่งไหม โอ้โหย มีลุ้นนะนี่ ปลานิลเล็กครับ
สลิด
แม่งก็ลูกปลาแล้ว
สามตัวเลย
ซัดไหมป๋า
เอาที่ถ้าจะวิ่ง
<laughs> ไม่เอาครับ
ตัวไม่ยิง
ตัวเล็กเกิน
เรียบร้อยเลยนี่
ลูก ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆตัดหัวตัดหัวแดดเดียว มาระยะไหนก็มา เอาสิครับ
นั่นนะ
จัดเลยป๋า หันข้างแล้วนะ เรียบร้อย โอ้แม่นแม่นสายวิ่งอะ
เอาไว้ก่อน
โดนแน่นอนครับ เห็นกับตา <laughs>
ไอ้ตัวนี้ไม่เห็น
ปลาหมานปลาหมาน ข้ามมองครับข้ามมองปลาข้ามมอง ข้ามมองเอ้ยข้ามมองเรียบร้อยติดมอง
เรียบร้อย เรียบร้อยก็ไม่มีมองขึ้นมาด้วย
ไซส์กำลังสวย
ไม่อยากพูด
ไซส์ปลาจาน นั่นไง โดน โดนไหมป๋า วิ่งไหม อู้ โดนไหมป๋า หน้าโดนเนาะอู้ มาเดี๋ยวมันก็ว่ายกลับมา
มันขึ้นอยู่ตรงนี้
ไปดู ความเร็วเป็นของปีศาจ ชั่วโมงนี้นี่เร็วมาก ปลาหน่อยซัดกันเมื่อเช้านี่เกือบโดนสองที ปลาช็อกน้ำนึกว่าสายจะวิ่งไม่วิ่งสักคนงงเลย ลูกลงคู่กันเลยซ้ายขวาโอกาสจะรอดนี่ยากอ่ะ โอ้โหแบบไม่น่าเชื่อ
มันก็ต้องเฉียวแหละ
ใช่สองสองทีอ่ะ โอ้โห เป็นไงความเร็วไปถูกทางด้วย
ผมเดินตั้งแต่ศาลาแดงยันพออิ่ม
นั่นไง โอ้โห
เห็นไหมล่ะโฟกัสไกล
ดูมันไปเป็นเดอะฟาสเลย ปลาอะไรวะ
อุ้ย
ปลาอะไร
อารมณ์มา
โล นี่แหละที่พี่ว่าขึ้นใหญ่
สวายเห็นเลยเห็นทั้งตัวเลยเหลืองเลย
โห ไปทางไหนวะทำไมไม่โดน <laughs> โอ้ไปทางนู้นนะ
หัวไปทาง
<laughs> ยิงตูดมันเหรอ
ยิงตูดมันเมื่อกี้
โห มองไม่เห็นจังหวะมันขึ้นไง
ไม่ตอนแรกเห็นจังหวะน้ำมันขึ้นใช่ไหม แล้วมันมายันอีกรอบอ่ะ
โอ้โหทำไมเราไม่ยิงเราเห็น อีอย่างช้านะเราอะ
ใช่
ไม่ได้นะ นายจะมาหลอกให้เรารอเกอร์ไม่ได้นะเว้ย โอ้โหข้ามไปเป็นโยชน์เลย นั่นไง นั่นไงโดน
โดนโดนไหมโดนไหม
โดน โดนโดน มีใครโดนไหม เฮ้ยทำไมสายไม่วิ่งวะ
เฮ้ย ไม่โดนว่ะ
อุ้ยอะไรวะเราช้าไปกว่ามัน โอ้ ช้าไปแค่นิดเดียวเพราะว่าจ้องตรงนี้ไง นั่นไง ออกซ้ายด้วย
โดนไหม
อุ้ยกากน้ำด้วย ไม่โดน ไม่โดน
ทับทิมครับ ตัวไม่ใหญ่
สันหลังอะไรนะ เอ้ยโดนแล้ว
ถูกไหม
เฮ้ยไม่รู้
ทำไมม้วนอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้กระอักเลย เป็นไง
ซ้ายขวาคู่กันเลยเมื่อกี้
โอ้โหนะ
สำลักน้ำเลยเมื่อกี้น่ะ
โอ้โห ไปเท่าไหร่เนี่ยเกือบสี่สิบเมตรได้นะนี่ เชือกหกสิบเมตรเหลือ
ใช่ใช่
ดู
สามสิบ
ของพี่มันหกสิบเมตร เชือกออกไปสี่สิบกว่าเมตร หักหย่อนหักลงน้ำอีก โอ้โห มีลุ้นเลยนะ ไหน
ลูกมัดตูด
เอาเหรอ โดนละไม่ได้เปิดกล้องไงตอนยิง แต่เห็นมันเป็นวุ้นงี้มันน่าจะโดนอยู่แล้ว
ลูกมัดตูดนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้อมจะเข้าไปจับอ่ะ
เดี๋ยวจะจ่อยิงให้
จับมาเลยพี่
เดี๋ยวจ่อยิงให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ ตัว ไซโลกว่าอยู่นะครับ ฝีมือน้องเค้ก
โอ้ หลายวันเลยตัวนี้เนี่ย
ปลานิลครับ เกี่ยงกันยิง
หัวเลือด
โชว์หน่อย ทีมงานเดียวกันตัวนี้น่าจะโลกว่าอยู่นะครับ ปิดท้ายวันนี้ครับผม
อ๋อ
พี่ไม่ได้เปิดกล้องนี่หว่า
โอ้หน้าบัว
โอ้หรือเราจะต้องไปเอาตัวหน้าบัวแล้วอู้นู่นไงนู่นไงโอ้ หมดหลอด
ไม่ใช่พี่ พี่ต้อมเอาพี่ต้อมเอาปืนลงไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้อมเอาปืนลงมันสะดุดเมื่อกี้น่ะ
เหรอ
เออ
สะดุดตอน
สะดุดตอน
เนี่ย
ไม่ปืนลงแล้วกระบอกมันออกไม่ตรงไง
โอ้โหดู
สิบเมตรเอง
เอ้ยแล้วลงตรงด้วยนะ
เข้า
นี่ขนาดหน่วงไว้นะเนี่ย โอ้โห เอามันไม่เอา
โอ้ยมันวาดปืนไปไกลเกินเลย
โอ้ยถ้าได้วาดไปขนาดนั้นแล้วจัดเลย
เห็นหางเลยเห็นไหมปึ๊ด
เออ เผลอตัวเนี้ยไปขึ้นนู่นน่ะ
พี่เดี๋ยวพระเจ้าของให้
นั่นไง
อืม มันออกทางไหน
ออกซ้ายครับ
เฮ้ยสายสายกระตุกอะสายกระตุกสายวิ่ง
โดนไหม
สายวิ่งดิ พี่สายวิ่งอยู่
วิ่งอยู่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดเลย
โดนอยู่ใช่ไหม ของใครโดนวะ โดนหรือไม่โดน
ดักอยู่ไม่แน่ใจวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ฮะ วิ่งอยู่ใช่ไหม
ตุกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดเร็วๆ
เดี๋ยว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 
เอาปืนเนี่ย เอาปืนหน่อย
ฮะ โอ้โทษโทษโทษ โดนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็น
โอ้ยเสียงไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่รูดแหนแล้วนี่ ไว้มัดกลางพี่ตอมหนึ่ง กลัวมันหมิ่นแล้ว
ยังไม่ต้องล้างมาก
มันอยู่เนี่ย
โดนแล้วนะ
พอสายมันหลุดปืดปืดปืด มันหลุดคนละอย่างกันแหนเนี่ย
ใช่ไหมนั่นไงนั่นไงพายน้ำขึ้นอยู่ ใช่อยู่
นั่นพายน้ำอยู่นั่นน่ะ
อะไร
พร้อมยัง
ยังยัง
คืออะไร ใครนะ
ตอนนี้ไอ้เชือกกำลังหลุดตัวมัน
ไม่ต้องล้างมากนะ
ไม่ไม่ไม่ล้างอยู่แล้ว มันอยู่ใต้แหนแน่เลย
ใช้ พี อี เหรอครับ
ครับ
พี อี อะไรครับ
ปักแปดครับร้อยปอนด์
เอ้า
มันอยู่ใต้แหนเห็นไหมพายน้ำแตก
เฮ้ยนี่ของเค้กนี่หว่า ลองล้าง
นี่มันอยู่ข้างล่างนี่นี่อยู่ไหนนี่กำลังดึงอยู่นี่ มันกำลังลูดเชือกอยู่
อย่าไปล้างมาก
กำลังกำลังกำลังขึ้นมา รอนะ มันตึงแล้วนี่ตอนนี้ตึงแล้ว
อย่าล้างมากนะเดี๋ยวปึ๊ดเลยนะ เบาๆผ่อนรับผ่อนสู้ก่อน นี่น้องเค้กก็โดนแล้วนะครับ
ปลาอะไรก็
เห็นไหม
ไหนวะ
เห็นไหมมันอยู่ใต้เนี้ยนี่แหละ
ไหนวะ นี่ยังไม่เห็นตัวนะครับ
โอ้ย
แต่ที่แน่ๆเอาแหนมาเยอะเลยครับตอนนี้
แหนมาเยอะเลย
ผมต้องลงไปแล้วแหละถ้าแหนมาตรงนี้
โอ้ย
อยู่ไหม
ไม่ใช่มันหลุดไปหรอกว่าตอนแรกมันมันยังตึกตึกสู้อยู่นะ ไม่ไม่เห็นตัวโอ้ยนั่นนั่น
เฮ้ยอยู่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 
ต้อมลงลงลง
เดี๋ยวลงให้
มันเอาแหนมาเป็นกิโลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะป้า
อ่าเดี๋ยวลงไปให้เดี๋ยวลงไป
นี่น้องเค้กก็โดนแล้วนะครับ <laughs> แสงก็จะหมดแล้วนะครับ
เอ้ยรองเท้าหลุดโอ้ย รองเท้าหลุดนะครับ
เดี๋ยว แสงก็จะไม่มีละ
โอ้ยหลุดอะไรตอนนี้ นิ่งเลยโดนจุดแน่เลย
ใช่ถึงว่าอยู่ไม่วิ่งเลย
ยิงโดนจุดตายเลยนี่ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะขออนุญาตปรับแสงกัน
ปวดไปไหน
เอาครับใครจะทายถูกครับผมว่าปลาตองกายครับ
เอาเหรอ เออ
โดนเต็มไหม
เต็มอยู่
น่าจะเต็มแหละ
เห็นไหมล่ะครับ
ก็ยิงมาตั้งใจยิงนี่แหละครับ อ่ะชูหน่อย หันข้างหน่อยสิโอ้โห โชว์ปลาไงหันสันหลัง ตก
ระวังมันลากลงไปในน้ำนะครับ
น้องออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ก็ได้ปลานิลไปแล้ว
ทำไมเราไม่เอา อาวุธเรามาสังหารมันบ้าง
พอพันแม่พัน
ไม่น่าจะได้เลย
ซ่อมรับหน่อย
เอา โอ้โดนเต็มอยู่
คนยิงกับแม่นเงินว่ะผู้เนี่ยนอน
ดีนะครับฝีมือน้องเค้ก น่าจะสองโลได้อยู่เนาะ
ประมาณ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้ครับ นี่ครับ กับทีมงานเมียหน่ายครับ <laughs> อุบลเมียหน่าย ผลงานน้องเค้กวันนี้ครับของผมวันนี้แห้วนะครับผมมีแต่ช็อต เสียวๆแต่ว่าไม่ได้ตัวครับเป็นปลานิลไซส์โลกว่าครับกับตองกายตัวนี้น่าจะสองโลกว่าได้อยู่เนาะ
น่าจะสองโล
หันด้านข้างต้องหันด้านข้างโชว์ข้างนี้นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับนะนะติดตามรับชมนะครับคลิปดีๆอย่างนี้ที่ช่องต้อมฟิชออนนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ใกล้ทะลุเป้า อ่ากฎของ YouTube แล้วนะครับผม ถ้าทะลุเป้าเมื่อไหร่ก็ ก็จะมีอีก step หนึ่งของการทำงานครับ YouTube ก็จะให้ผลตอบแทนอย่างอื่นอีกนะครับมันก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมช่องเล็กๆอย่างเราก็ก้าวทีละ step นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ